และนี่นะคะก็คือการเดินทางออกไปต่างประเทศในรอบ สอง ปีของเรานะ เราไม่ได้ออกนอกประเทศไทยกันนานมากเลยทุกคนตั้งแต่มีโควิดนะ วันนี้เราก็ไปเที่ยวกันค่ะทุกคนเราไปสิงคโปร์กันค่ะ
Our flight time this morning to Singapore will take us approximately one hour and thirty minutes. Uh, we expect to cruise at thirty-nine thousand feet. The weather en route is expected to be fair for most parts of the journey. Nonetheless, for your safety, do have your seatbelt fastened whenever you are seated. And we thank you for choosing to fly with Singapore Airlines.
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเพิ่งผ่าน Immigration มาเนาะ ก็สำหรับการเข้าสิงคโปร์นะคะ ค่อนข้างง่ายเลยอย่างแรกนะคะ หลังจากเราจองตั๋วอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราจะต้องไปทำการกรอก เอส จี Arrival Card นะคะ ล่วงหน้า สาม วันก่อนการเดินทางเนาะ ตม.ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เพียงแค่เราเอ่อฉีดวัคซีนครบโดสนะคะ เราก็สามารถเข้าสิงคโปร์ได้แล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปรับซิมกันก่อนนะคะ
พลอยลีและซิมการ์ดนี่เราใช้ยังไงซื้อที่ไหน
ก็พลอยจองผ่าน Klook มาให้แล้ว ก็คือมันจะตกอยู่ที่คนละ สองร้อยห้าสิบ บาทเองเธอ มันคุ้มมาก ก็คือ
อืม
ลงเครื่องปุ๊บ รับกระเป๋าปุ๊บอะค่ะ ก็มารับได้ที่เคาน์เตอร์ ยู โอ บี เลย แต่ว่าในแอป Klook อะมันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะไปรับในเมืองหรือรับที่สนามบินเลย ซึ่งพลอยอะเลือกที่สนามบินเพราะว่ามันเร็วไง เพราะเราต้องการใช้อินเทอร์เน็ตเลย
สุดปัง
สุดปังมาก เอาจริงๆทริปนี้เราใช้ Klook เยอะมาก เดี๋ยวไปดูว่ามันคุ้มยังไง
我我要我要你，我要你的，我要你的爱，你为什么不走过来？我我要。
และตอนนี้เราก็เหมือนถึงสิงคโปร์แบบจริงจังแล้วนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ Garden by the Bay ค่ะ นี่นะก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวเยอะมาก ทุกคนตอนนี้คือคนเยอะมากเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ Skywalk นะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันมันก็จะสูงมาก นี่นะ Skywalk ก็จะเป็นประมาณนี้เลยแต่อากาศข้างบนคือดีมากเลยนะ ไป เดี๋ยวเราไปหาที่เที่ยวต่อกันค่ะ
我我要我要你，我要你的，我要你的爱，你为什么不走过来？我我要我要你，我要你的，我要你的爱，你为什么不说出来？我我要，我要你，我要你的，我要你的爱，你为什么不说出来？
Good morning เช้าวันที่สองค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่เซนโตซาค่ะ วันนี้จะเป็นวันแห่งความบันเทิงของเรานะคะ และเช้านี้ค่ะ อย่างแรกที่เรามาทำนะคะ นั่นก็คือการขึ้น Sky Helix นะคะ ที่เพิ่งเปิดเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ Sky Helix นะคะ ก็จะเป็นการขึ้นไปนั่งบนกระเช้าลอยฟ้านะคะ แล้วก็ดูวิวเมืองสิงคโปร์นะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ
我我要，我要你，我要你的。
และตอนนี้เราก็อยู่ใน Universal Studio สิงคโปร์แล้วค่ะทุกคน โอ้ยทุกคน Transformer ก็คือยังเป็น the best of the best ใน Universal เหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตั๋วธรรมดาค่ะ ก็จะต้องต่อคิวประมาณ สอง ชั่วโมง ทุกคนเขาก็จะประกาศบอกว่า เออให้แบบแนะนำให้ไปเล่นอันอื่นก่อนเนาะแล้วค่อยกลับมาใหม่อะไรแบบเนี้ยเพราะคิวอ่ะคนที่เป็นบัตรธรรมดาต้องรอถึง สอง ชั่วโมงด้วยกันนะคะ แต่ว่าเราซื้อ Express มาผ่านแอป Klook เนาะก็จะเร็วขึ้นนิดนึงเมื่อกี้เราต่อแถวประมาณกี่นาทีนะพี่โอยี่สิบเนาะ
ประมาณ ไม่ไม่เกินเกินน่าจะสักครึ่งชั่วโมง
ก็แค่ครึ่งชั่วโมงเองทุกคนก็คือเออมันดีอ่ะซื้อเหอะบัตร Express นะคะ ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะคะใน description นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้เนาะก็ไปค่ะ เดี๋ยวไปนั่งพักหรือว่าไปหาอะไรกินก่อนเพราะว่ามีคนหมดแรงนะคะ
我爱你，我爱你，I'm the girl for you, so you better start to face it. If you ever lose my love, you know you never can replace it. It's time for you to start to give me some loving. Carrying a torch for it's hotter than the oven. It's time for you to give me a little tender love. Baby, hold me tight and do what I tell you. 我我要，我要你，我要你说，只要说声爱，你为什么不？为什么不？为什么不肯说？